ครับผมแฟนครับ ช่องพ่อใหญ่อ้วนเนี่ยนะคุณวงดนตรีมานิลาขอนแก่นช่องครูน้อยแฟมิลี่ ช่องเจ๊กโคกแฟมิลี่ช่องจกตาชาแนลช่องอาจารย์ลิ้นสลางามช่องคุณพ่อจำนงเลือชานะครับเด้อมื้อนี้ หญิงอ้วนครับผมหญิงอ้วนมื้อนี้รับบทเป็นแม่ยิ่งเด้อค่ะ มามอบความสุขความสนานให้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ หญิงอ้วนสิร้องเพลงไหนกะให้แฟนเพลงซอยเสียเด้อค่ะเด้อครับผมอาจารย์ขึ้นมาค่ะอาจารย์น้อยค่ะ ช่องจกตาชาแนลเด้อค่ะเด้อ มืออิเล็กโทนมือหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นครับ มือหนึ่งครับมือหนึ่งเล่าเอาไว้ทะ ปรับคีย์บอร์ดอย่างเดียวครับ ใบตองล่องน้ำตาค่ะ ขออนุญาตเบื้องสิ้นนะคะว่าได้ลองโดนแล้วเพิ่นขอมา จะเอาใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชบา วันเจ้ากลับมา ขอโทษครับ เอาไม่นะครับเด้อเอาต่อแล้วค่ะอาจารย์ครับ ขอจะตั้งใจเบิ้งค่ะวันนี้ เบิ้งสิ้นก็จะว่ากันนะคะเด้อ หญิงอ้วน หญิงอ้วนหัวตะ ผู้เบาหนาไปที่หลายหญิงอ้วนเขินค่ะ จะเอาใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชบา วันเจ้าจากนาไปนาน หลายปีแล้วนะ วันตาไม่มาเยี่ยมบ้าน พี่ห่วงจอมขวัญ น้องนั้นจะรู้บ้างไหม จะเตรียมใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าเจ้ากลับมาเมื่อไร หลงเพลินสีสัน สักวันจะต้องลองไห้ กลับก่อนจะสาย ห่วงเจ้าจะตายทั้งเป็น ทุ่งนา แห่งนี้ เม ก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา พี่เคยหยอกเย้าเจ้าเล่น เคยกอดเคยหอมดมน้อมทุกเช้าทุกเย็น เจ้าคงเบื่อเหม็น นาไรผู้ชายใจซื่อ จะเอาใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องจะมา วันเจ้ากลับมาเสียชื่อ พี่ห่วงจอมขวัญ จะช้ำเพราะความดึงดื้อ ตัวพี่น่ะลือ คอยจ้อง มองน้องชบา มันเป็นน้ำผมปกหนาเลยมันเหลียวบ่ค่อยเห็น
เว้นเนี่ย
ชบาจ้า มาเด้อชบาเด้อ